พี่เหินดูแลดีๆหน่อย เอาเร็วดิ แม่ช้า เรียบร้อยนะมีเสียงนะ โอ้โหแต่ละคนในที่ให้กำลังใจกันบานเลยฮะมึง จัดเต็มเซิงเต็มที่เอาให้สวยคราวที่แล้วไม่สวยอะไรคราวนี้ให้เต็มเลยนะจะเปิดให้เต็มๆเลยรู้ป่ะเข้ามาใกล้ กูเตรียมแล้วเตรียมเซิงแล้วตั้งท่าหลับตานะพนมมือโอ้โหใกล้แล้วไอ้เหี้ยผีหรืออะไรวะเนี่ยมาก่อนวะเนี่ย หลับตาโอ้โหโทษด้วยโอ้ตกใจอีก กูไอ้เหี้ย สรุปนี่จะเอาแม่แล้วเอาลูก กูดูทรงแล้วไอ้เหี้ยไม่เอาลูกแล้วกูว่าจะเอาแม่แล้วเนี่ย โสดอยู่นะ อิปิโสภควายะมะราชาโนดาเวสนุแมนสุขังเอา อันนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติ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 สิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอานะยันโตเอาลงมานะลงมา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 เลยลงมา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 เลย ลงมาเลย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  เอาเต็มที่เลยแม่ใหญ่ เหิน คราวที่แล้วพลาดหน่อยอันนี้สวยมาสวย ลำแล้วรวยก็ลำไป เอา เอา ลุกเลยลุกลำเลยโอ้ย เตรียมจะเลื้อยแล้วกูเดี๋ยวได้เลื้อยแน่ เอาเลื้อยเลยเอาเลื้อยเลื้อยเลื้อยเลยเลื้อยเลื้อยเลื้อยเลยเลื้อย เลื้อยเอาเลื้อยมาค่อยๆลำเลื้อยมา คราวนี้ฟอร์มดี เลื้อยมา เลื้อยมาเลื้อยมาเลื้อยมา มาให้หวยอีกรอบหนึ่งไอสัตว์พลาดไปแต้มหนึ่ง พลาดไปแต้มหนึ่งมา อยู่นี่ เอามา มานี่ มา ค่อยๆเลื้อยเอาให้สวย
ช่างทองมาแล้วค่ะปิดทอง
อ๋อ ระวังเสียนนะระวังเสียน ระวังเสียนเสียนเสียน มานี่มานี่มา เอามานี่เร็ว มา มา แหมค่อยๆเลื้อย ใครเคยมาเลื้อยก่อนวะเนี่ย อันนี้เอาตรงนี้หน่อยกันตรงไหน มานี่อยู่นี่อยู่นี่ ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวค่อยขึ้นมาก็ได้ใจเย็นมันจะรีบขึ้นทำไมวะอ่ะถือ มานี่อยู่นี่อยู่นี่ มา มานี่
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
กูอยู่นี่
ซ้ายหน่อยซ้าย
ขวาขวา
ซ้ายซ้ายมือเขา
ซ้ายซ้ายมาซ้าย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  ซ้ายอยู่นี่มานี่แม่อีห่าอยู่นี่กูอยู่นี่ มานี่ มาเลย มานี่แม่ เข้ามา มาเลย มา น้ำอยู่นี่ แม่มันค่อยๆมาอยู่นี่ อีหอกหัก โอ้โหนี่แหละ ลงมาเลย โอ้โห ล่องรูนี้อยู่ล่องรูนี้ โอ้โห โอ้โห ไอ้นี่มันออกรูนี้ตลอดเลย ล่องรูนี้ โอ้อยู่ไหนวะจะเลื้อยเพื่อนแม่ยายหรือเปล่า มานี่ตรงนี้ ก่อนจะสร้างฐานมาเลื้อยโชว์ก่อน ฮะ นี่ อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่ตัวนี้นี่แปลกก็เลื้อยหงายท้องเลย อยู่นี่ นี่ เอาเต็มที่ ให้หวยไปแต้มหนึ่งไม่งั้นดังไปแล้ว โอ้โหมัน แม่เริ่มลุกเป็นแล้วนี่ ลุกได้แล้ว
ข้างในเลื้อยอยู่ตัว
เอาเลื้อยอีกตัวละใครเลื้อยวะเนี่ยเอาลากอ่ะถือไว้ถือเดี๋ยวไปลากมาก่อนถือนี่ถือนี่ถือนี่ถือให้กูก่อนถือนี่มามา เอามานี่เลื้อยมานี่ ใครวะ มานี่มา มานี่ออกมานี่ มานี่มานี่ มานี่ กูอยู่นี่มานี่ มา มา
ตัวบัก
ใช่โอ้มาไอ้เหี้ยเฮ้ยตัวใหญ่เฮ้ยไอ้สัตว์
ไวจังเลย ไม่สอนบุญ
มานี่
เอาแมสออกป่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวเขาออกอีกแล้วมานี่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  มานี่โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้ยกูลื่นมานี่ มานี่โอ้โห มานี่มานี่ ออกมานี่ออกมานี่ ออกมานี่ออกมา โอ้โห ไอ้เหี้ยหน้าเกือตะกรวดไว้สัตว์ ตายนู่นเลยน้ำอยู่นู่น อยู่นี่เอา ไปคู่กันนู่นเอามึงกูเปลี่ยนรองเท้ากัน นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ มานี่ มานี่มานี่มึงมานี่มา เอาพี่น้ำ มานี่มาคุยกันมาเต้นคู่กันหน่อยอีฮา แหมเฮียมายังไงวะคิวไหนวะเนี่ยพอดีไอ้เฮียทีเดียวเลย เปิดทีเดียว โอ้โห เอามาเลื้อยนี่ เมื่อไอ้เฮียนาคเหลืองมาท้านาคเขียวอันนี้
จับผมก็ได้จับ
เฮ้ยมึงเลื้อยหน่อยดิอีหอกหักเหลืองโอ้โห กูว่าไอ้เหี้ยตากล้องมึงอย่าเลื้อยเนี่ย ไปไปโอ้โหไอสัตว์ไปนู่นเลยกงหมานู่น เอาทีเดียวไอสัตว์มีใครมีอีกไหม เอาทีเดียวเลย
ไอติมเนสเล่โมจิชาเขียว
แหมสัตว์โฆษณาอีกไอ้เหี้ยเอ้ย
ชิซูโอกะ จากแหล่งปลูกชาเขียวที่ดีที่สุด คัดสรรจากใบชายอดแรกที่มีเอกลักษณ์ หอม
ไปข้ามโฆษณาให้หน่อยดิ
กลมกล่อม เป็นรสชาติแบบชาชิซูโอกะแท้ๆ รังสรรค์มาเป็นไอติมชาเขียวเนื้อเนียน อยู่ในโมจิเนื้อเหนียวนุ่มหนุบหนับลูกใหญ่คำโต
ไอ้นี่มาจากไหนเนี่ย
ไม่ นุ่ม
อ้าวอีนี่งง มาทำไร เฮ้ยมาทำไมเนี่ย ยังไม่ถึงคิวมึงเลย ฮะ ไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยเลื้อยเป็นงูไอ้ขากลับคานเป็นหมาเลยสัตว์ อันนี้เมียใครเนี่ย เอาเมียเองเหรอชิบหายแล้วกู ไปพาเมียอาบน้ำก่อน เดี๋ยวถ่ายนี่เมียผัวก็เมีย อ้าวไอ้เหี้ยไม่ยอมไปอีกมานี่ อีสัตว์เพลงมัน มานี่ เพลงมันไอ้เหี้ย เอาปล่อยมาเลยปล่อยเลยผัวไอ้เหี้ยปล่อยเลยมึงจะเลื้อยด้วยเปล่า เฮ้ยเหี้ยปล่อย ไอ้เหี้ย กูเริ่มร้อนแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยผัวบอกงง เขาจะได้เลื่อยเหรอ เขาจะได้เลื่อยไหม เขาจะได้เลื่อยมาเลื่อยไหม อ๋อมาถอดขึ้นใส่เฉยโอเคนะจบหมดแล้วนะ
กาโปเลยนะคะกาโป
มาเลื้อยใกล้ๆหน่อยอีห่าไปเลื้อยเหี้ยนู้นมานี่ใกล้ๆหน่อย มาเอาไอ้ชิบหาย ผัวบอกกูงงเลยเฮียเมียกูเป็นไร คู่กัน เอาเกี้ยวหน่อยเกี้ยวกันหน่อยเกี้ยวกันหน่อยเกี้ยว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 กันหน่อยเว้ย โอ้ กูว่าไอ้เฮียหน้าตัวผู้กับหน้าตัวเมียแน่ดูทรงแล้วไอสัตว์ออกมาคู่เลย ฮะ
ของพี่เขาผู้หญิง ใช่ไหมจ๊ะ
อะไรนะ
ของแกผู้หญิง
เออ
อันนี้ผู้ชาย
ใช่ เอาไอ้เฮียหน้าตัวผู้ไอ้เฮียจีบหน่อยจีบหน่อยจีบตัวเมียหน่อยไอสัตว์จะดู เออจีบหน่อยจีบจีบจีบเกี้ยวหน่อยเกี้ยวหน่อยไอ้ตัวเมียไม่สนใจเลยที่หันตูดให้เลย อีหน้าตัวนี้แม่งหยิ่งชิบหาย หันตูดให้เลยนะเห็นไงน่าเนี่ย ไอ้เหี้ยไปจีบหน่อยจีบหน่อย ไปจีบกันหน่อยเร็ว ไปจีบกัน อีนี่ก็ไม่สนใจเลยอีห่า ไปจีบเร็วเกี้ยวกันหน่อยแม่ ไปจีบกันหน่อยเร็ว เอาให้เขาหันเอาไปตัวผู้ไอ้เหี้ย ไปเกี่ยวกันเอา ไอสัตว์มาเป็นควายฮาโนอีกแล้ว <laughs> งงไอ้เหี้ยงง ฮะ อะไรนะ เอาเดี๋ยวก่อนพอเดี๋ยวจะเหนื่อยเดี๋ยวนึง ฮะ งงนะดูหน้าเขานะงง งง งง เดี๋ยวให้ดูหน้าเขางง ไม่ต้อง ดังแล้ว ดังแล้ว ฮัลโหลแม่ ดังแล้ว อย่าเรียกชื่อ อย่าเรียกชื่ออาย เรียบร้อย เพลงนี้แด่เธอ คนดูไม่กี่คนหรอก มาคู่เลยคราวนี้เจอผัวกับเมียมาคู่กันเลย นาคตัวผู้ก็ออกนาคตัวเมียก็มา กูดูทรงแล้ว เอามาคิวต่อไปใครวะ ร้อนแล้ว ฮะ อ๋อ เอาเลย